มากราบสวัสดีนะครับผมอยู่ผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ จัดทริปนะแต่ก็ เป็นการจัดทริปที่ช่วยเหลือสังคมนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาทั้งหมดกันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวหนึ่งสองสี่หก แปดสิบ สิบสามคันครับผม นี่ครับ วันนี้ก็จะไป บริจาคนะครับก็เป็นเงินในกลุ่มที่รวบรวมช่วยกันเนาะไม่ได้มากไม่ได้น้อยครับ ประมาณ หกพัน กว่าบาทก็เป็นเล็กน้ำใจเล็กๆน้อยๆของจากพวกเราครับไม่ได้มากเนาะ ก็จะมีนี่ครับ พวกน้ำพวกอาหารแห้งเนาะไปให้ ผู้ป่วย โรงพยาบาลสนาม จะไปที่โรงพยาบาลสนามแถวๆนี้ครับในจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ก็คนติดโควิดเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็ช่วยๆกันนะครับ วันนี้เราไม่ไปไกลครับแค่ในจังหวัดศรีสะเกษเราก็คนติดโควิดก็เยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นกลุ่มเล็กๆของอุทุมพร <laughs> นี่ครับ นานๆที่จะมี จะมีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็จัดของนะครับ นี่ด้วยความเต็มใจกันทุกคนครับช่วยๆกันนะครับ โอเค นานๆทีเราจะมี เป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้างนะมองในทางด้านลบตลอดนะครับนานๆทีเราก็ได้มา ก็อยากมีส่วนร่วมในการช่วยสังคมเนาะ พวกเราก็ <coughs> อาจจะมองดูว่า เราเป็นที่น่ารำคาญของประชาชนสังคมเนาะแต่เราก็ไม่ได้คิดที่จะไปทำให้ประชาชนหรือสังคมเดือดร้อนอะไรนะครับเราก็ขี่กันตามของเราแหละแต่มันอาจจะดูเร็วดูแรงไปมากอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ไงวันนี้ผมก็มา ก็น้องๆในกลุ่มนะเป็นความคิดของน้องๆในกลุ่มนะครับว่าอยากมีช่วย ว่าสถานการณ์บ้านเมืองขนาดนี้มันก็ย่ำแย่มากพอแล้วนะครับผม เดี๋ยว โอเค อันนี้ก็คนขี่รีวิวห้าร้อยก็เป็นพี่เล็กมาใหม่เจอกันเพิ่งเจอกันวันนี้ครับผมมาแกก็มาช่วยร่วมบริจาคด้วยเนาะ แกก็อยากเป็นคนสายบุญอยู่แล้วครับเข้าวัดทำมาเออดูแกเป็นคนแบบ ดูดูเนาะแต่ คนจิตใจดีเลยครับผมดูครั้งแรกผมก็รู้ครับ เอ้ยเบาๆเลย โอ้ไม่ได้ทำคลิปนานนี่ผมก็ เบอร์เบอร์เหมือนกันนะ โอ้เมื่อไหร่โควิดจะหายไปเนี่ยอยากออกทริปแบบต่างจังหวัดบ้างวะ <coughs> ก็จะกลุ่มเราก็ไม่ได้เปิดเออสร้างกลุ่มได้ไม่นานนะเพิ่งมา ความคิดว่าช่วงนี้มัน โควิดมันเยอะแล้วก็ผู้คนที่กลับมารักษาตัวที่บ้านเราก็เยอะแล้วเขาไม่มีเตียงเนาะอยู่ที่ ที่กรุงเทพที่อะไรเงี้ยก็เตียงมันมีน้อยเงี้ยครับ เขาก็เลยมารักษาตัวเขามารักษาตัวที่บ้านกัน แล้วคนที่กลับมารักษาตัวที่จังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ยมันก็เยอะมากขนาดอำเภอแต่ละอำเภอมีหมดแล้วครับ เยอะมากติดมาแล้วมารักษาตัวที่นี่ ก็อย่าไปรังเกียจกันเลยครับผมช่วยๆกันแล้วครับนี่ก็เราก็ รวมเงินบริจาคกันเนาะมา ออกเงินมาซื้อของช่วย ผู้ป่วย หรือบุคลากรที่ รักษาผู้ป่วยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ เล็กๆน้อยๆครับไปช่วยกัน ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์นี่เราแบบโคตรทำงานโคตรเหนื่อย เราก็จะผ่านในอำเภออุทุมพรรถจะติดหน่อยนะครับ ทางสารนะบุคลากรทางการแพทย์นี่ยิ่งในอยู่ไอ้ที่ติดเชื้อเยอะๆเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่เห็นหน้าครอบครัวเลย ยิ่งพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหทำงาน น่าเห็นใจมากครับผมว่าน่าจะเหนื่อยมากเลยอะ แล้วทุกวันนี้โหยอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน ตอนไหนมันจะจบสักทีวะเนี่ย รถผมมันก็รู้สึกมันแรงๆเอ้ยดังๆไงไม่รู้ รถดีเบลคันนี้แต่งกำลังดีเลยครับผมของพี่เล็กเนี่ยใส่ท่อ เอส ซี ก็บอกอะ เนี่ยรถรถขนของบริจาคของเราครับ เต็มกระบะเลย รถแต่งด้วย <laughs> ขี่ได้ไม่เร็ว จะถึงจุดแรกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นอีกที่เนาะที่เป็นโรงพยาบาลสนามเนาะ ศูนย์พักคอยผู้ป่วยติดเชื้อโควิด เออ เสียงเลยนะ อืมนี่ครับคนทำงานที่ฆ่าเชื้อหมดเลย ครับมันเดี๋ยว จุดแรกมันป่ะครับนี่ น่าจะจุด ถามก่อน <laughs> อยู่นี่มีจะคนครับนี่ มีจะคนครับ
ยี่สิบเจ็ด
อยู่
ออกไปเหลือยี่สิบเจ็ด
อ๋อ สมมติยี่สิบเจ็ดไร่ป่ะครับ โอ้ที่แรกมาหกสิบกว่าเลยป่ะครับ ทั้งทั้งหมดแม่ร่วมทั้งหมดแม่หกสิบกว่า
เบิดหูหลาย ลอยกว่า เขาออกเขาออก
สี่ห้ายี่สิบเจ็ดเหลือยี่สิบเจ็ดนี่คือเขาไปทางอื่นป่ะครับ
ออก ออกกลับบ้าน
กลับบ้านหายป่ะครับหรือยังไง
บ้านบอครับ ออกกลับบ้านหมายความว่าปลอดภัยกลับบ้าน
อ๋อ ครับ
ขึ้นโรงพยาบาลสนามน้ำแน่แล้วก็ขึ้น
โอ้
เอาลงมาข้างล่างตัวนี้พี่เอามาม่ามาไว้ฝั่งนี้ล่ะ จะไปทุ่งชัยอีกที่หนึ่ง
รถส่วนมากอยู่นี่มันขาดแค่เอียงป่ะครับ
อยู่นี่เหรอครับ
ครับ
ตอนนี้ไม่มีครับเพราะว่ามันเริ่มอยู่ตัวแล้วตอน
ไม่มีขาด อ๋อตอนแรกๆมันก็จะขาดหน่อย
นานแล้วด้วย
ครับ
คนไข้มันก็เริ่มลดแล้ว
อ๋อแล้วบุคลากรทางการแพทย์นี่มามาเยอะไหมครับที่นี่
นี่ไงยืนอยู่นี่แหละ
ใช่ไหมครับ
มีพยาบาลคนเดียว
โอ้นอกนั้นก็เป็น
คนไข้ประมาณสามสิบหก
ครับ <laughs> ไม่เอาดีกว่าครับ ครับผม
จองมีเตียงว่างนะจอง
ครับ <laughs> โอ้ <laughs> ว่างร้ายอยู่ป่ะครับ
ว่างไม่เยอะค่ะ
ว่างไม่เยอะใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันรับได้อยู่ที่นี่หกสิบเตียง
โอ้หกสิบก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับเนาะ
แต่ก็ไม่รับถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันเหนื่อย
อืมแล้วแล้วอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมครับนี่
ครับ
ต้องมีมาผลัดเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ไม่มีเวรครับเพราะว่าไม่มีพยาบาล
ไม่มีเลย โอ้โหนี่ครับ
มาถ่ายรูปท่านนายกมาถ่ายรูปค่ะ
ฮะ โอเค <laughs> ตรงว่างไม่ปะ ฮะ สู้ๆนะครับผม
ครับผม ยังเรามาครับไปเลย ปากดีดี โอ้แล้ว ทางไหน ทางผีแล้ว ทางดิทางผีอยู่